สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wiz ช่องที่นำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ ยอดนิยม จากทั่วทุกมุมโลกแบบเจาะลึกครบถ้วนทั้งดีไซน์สเปคฟีเจอร์ และราคาที่คาดการได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ที่กำลังจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้สำหรับคลิปนี้เราจะพาไปชมสุดยอดรถตู้ระดับพรีเมียมจากค่ายโตโยต้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกนั่นก็คือ Toyota Vellfire รุ่นปี 2026 ซึ่งมาในโฉมใหม่ล่าสุดที่หรูหรา ล้ำสมัย และทรงพลังกว่าเดิมหลายเท่า Toyota Vellfire 2026 เป็นรถมินิแวนระดับหรูที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าครอบครัวระดับพรีเมียม หรือกลุ่มผู้บริหารที่ต้องการรถยนต์ ที่ให้ทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัย และความไฮเทคในคันเดียวโฉมใหม่นี้มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่หน้าจรดท้าย ด้วยกระจังหน้าโครเมียมทรงใหม่ ที่มีความเงางามและเฉียบคมมากขึ้น โคมไฟหน้าแบบ Full LED ดีไซน์ใหม่ พร้อม Daytime Running Light ที่สว่างชัด ในทุกช่วงเวลาเส้นสายตัวถังเน้นความหรูหราแต่แฝงความสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วลายใหม่ ที่ให้ทั้งความสวยงามและ ความมั่นคงในการขับขี่ มิติตัวรถของ Vellfire 2026 อยู่ที่ความยาวประมาณ 5 เมตรกว้าง 1.85 เมตร และสูงราว 1.95 เมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางมาก รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 ที่นั่งแบบ VIP โดยเบาะแถว 2 จะเป็นแบบ Captain Seat ที่ปรับเอนและนวดได้ พร้อมพนักวางขาแบบไฟฟ้า และระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนเฉพาะผู้โดยสารแต่ละตำแหน่งเพิ่มความเป็นส่วนตัวด้วยม่านไฟฟ้าในทุกบานหน้าต่าง และหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่สามารถเปิดเพื่อรับลม และแสงธรรมชาติ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ทั้งหนังแท้คุณภาพสูงไม้แท้ และแสงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ตามความต้องการของผู้โดยสารทุกที่นั่ง หน้าจอ Infotainment ขนาด 14 นิ้ว ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก JBL ลำโพงคุณภาพสูงถึง 17 จุดทั่วคันเบาะนั่งคู่หน้าปรับด้วย ระบบไฟฟ้า 12 ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง ด้านขุมพลัง Toyota Vellfire 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดแบบใหม่ Dynamic Force 2 5 ลิตร 4 สูบให้กำลังรวมสูงสุด ประมาณ 250 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และเกียร์ eCVT ที่ให้อัตราเร่งดีขึ้น แต่ยังคงประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 17 กิโลเมตรต่อลิตรระบบขับเคลื่อนล้อหน้าหรือเลือกเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ E-Four ก็มีให้เลือกตามความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมด ได้แก่ Normal Eco Power และ EV โหมดที่สามารถวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ในระยะทางสั้นๆ ได้ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามแบบฉบับ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุด ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยเบรกก่อนการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนน และจักรยานระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนการออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาระบบกล้องมองรอบคันนอ 360 องศาระบบช่วย จอดอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันมากกว่า 10 จุดรวมถึงระบบแจ้งเตือนผู้โดยสารหลงเหลือด้านหลังแบบใหม่ ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของ Vellfire